ไปแปะคนนู้นไปแปะเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ผมตาย
ใครวะ
พี่เขามากับผัวยิงด้วย
เออว่ะ
มา
ไม่เจอว่ะ ตัวตัวกับไอ้มาส่ง
ใช่
เจสมาเป็นเพลงเหี้ย
Okay.
สูตรเทาลืมๆว่ะอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ ไปหาแอบดีกว่าว่ะมีที่แอบปะ
ผมเห็นลิงผมเห็นลิงผมเห็นลิง
เข้ามาหนึ่งนาทีสามสิบวิ
อุ้ยพี่โจ อุ้ย
เธอมากับผัว
คือตัวไอ้ว่าโส
ไม่มีแต่คนมีผัว
ด
มีแต่งูพิษ
ปีเตอร์
เรียกที่แอบอ่ะน้อง
ไหนพี่
เรียกที่แอบอ่ะมึงตามพี่มาพี่ส่งโลให้
ปีเตอร์ปีเตอร์
ครับว่า
สาว
นี่ไง มีมีตรงคอมีรอยสักก็ไม่บอกไอ้บ้า
มีมีมีแมงมุมอ่ะแมงมุมเกาะเกาะคอ
ไม่มันมันปั้นตัวละครในโหเฮียโคตรยากเลยตัวหนึ่ง
พี่ของผม
เสร็จของไอ้ปีเตอร์แล้ว
อีกสามสิบวิอ่ะ มาทันกันไหมเนี่ย
ยี่สิบห้าวิ
เอ จ้าเอทำอะไรกันครับ ไอ้เหี้ย สีขาวๆเว้ย
อ่าเริ่มแล้วนะอันเนี้ยไอเตอร์หลบอย่างเดียวนะเตอร์นะ
ผมต่อยสวนได้ปะ
จมน้ำอ่ะ
ว้าย
นี่นี่
ลงไปหนึ่งไอ้เหี้ย ไปกูไปคนอื่นดีกว่า
เอาเขาโดนระเบิดตายเหรอน่ะ เขาผลักกันเองเขาผลักกันเองเขาผลักกันเอง มันมาแล้วมันมาแล้ว
ลมลมลมไปเหี้ย
เออระเบิดมาแล้ว
พี่มันร่วมมือฉันเราพี่
ถอยถอยถอยมาพี่รอดแล้วตอนนี้พี่รอดแล้ว
กันเดอร์
สวยน้องซ้ายซ้ายน้องมันหามึงน้องไปหามึงไปหามึง
รอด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 
เฮ้ย
สวย เฮ้ยชิบหายแล้ว
อุ้ยเหี้ยกับตาย
ชิบหายแล้ว พี่เจอกัน
เอ็งอยู่ไหนน้องมึงอยู่ไหน
อยู่ระเบิดแน่พี่
มึงวิ่งมาดิมึงวิ่งโอ้ยมึงอยู่กับระเบิดเหรอมึงมึงไปเลยน้อง ไอ้เหี้ย เฮ้ยผมอยู่กับระเบิด ไอ้อะไอ้ขบวะน่ะสนุกสนุกป่ามึงสนุก
สปาย
พี่ผมให้ผมให้ผู้หญิงก็ระเบิดปั๊บเลย
สวยน้องมึงสวยจัด
สนุกไหนพี่
ใครเข้ามาแล้ววะมีใครเข้ามา ถอยมาน้องมานี่มานี่ที่เดิม
ใครแปะผมว่าผมไม่ได้เดินเลยผมไม่ได้เดินเลยเขาแปะผม
กูว่าโดนเนี่ย
นี่มานี่มานี่ เฮ้ยใครแปะใครวะ
ไอ้คนเมื่อกี้ไอ้ผู้หญิง
อย่าลงพูด
หน้าผมพี่ คือแบบอันเนี้ยพี่
เฮ้ยอีกหนึ่งวิใครระเบิด
แปะหาแปะเลยหาไปแปะหาแปะเลยแปะเฮ้ย
เหี้ยเอาอ่ะ
ผู้หญิงที่ระ
เบิดระเบิด
ผู้หญิงคนนี้ที่ระเบิดไอ้สัตว์
พี่มึงโคตรหา
พี่พี่อยู่ตรงไหน พี่ตรงไหนผมจะรู้
พี่ตรงขอบพี่ตรงขอบขอบขอบแดงๆเลย
ใจเย็นใจเย็น
ใครแปะผมไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครแปะผมอะ
มามันมามันมา
เจอเด้อ
มันมาแล้ว แล่นแล้วตอนนี้กูแล่นแล้ว กูแล่นจังหวะนี้กูแล่น
ด้วยไอ้เหี้ย
ให้ผู้หญิงคนนึงอ่ะระเบิดปั๊บเลยตุ้ม
เฮ้ยไอ้ขมมึงผลักกูหาส้นตีนเลยวะไอ้สัตว์ยี่นี่มันกดส้นตีนกูแน่ไอ้เหี้ย
ลมลม
ใครโดนระเบิด
ไอ้เหี้ยมันพาจริงเลย
ได้
ใครโดนระเบิดวะน้องมึงอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลมึงอยู่ไหนไอ้หนู ระเบิดอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
เอ้ยมันมีคนมาแจ้งผมอ่ะพี่
ใครอ่ะเขาผลักเล่นเหรอ
ผลักกดอีก สวย มาเฮ้
อยู่ไหนแล้วตอนเนี้ยอยู่ไหนอ่ะ
ได้ไงใครอ่ะ
ลุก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 ระเบิดมา
ไหน อยู่หลังกำแพงเหรอพี่ไปแล้วกลัว
ไอ้เหี้ยเออ
ตายปะเนี่ย ฮัลโหล
ใครแปะพี่ตะขบวะ
ไอ้ตะขบล้ม
อย่าแปะผมดิอย่าแปะผม
ข้างหลังดูข้างหลังดูข้างหลังไปแปะคนอื่นไปแปะคนอื่น ไปแปะคนอื่น
นี่ผมเสื้อฟ้าผมเสื้อฟ้าผม
มันมามันมา
เอาพี่ตะขบนี่ผมพี่ พี่จะแปะผมทำไมเนี่ย
อย่าแปะอย่าแปะดิอย่าแปะ
มันอยู่ตรงกลมๆอ่ะ
อย่าแปะอะไรพี่อย่าแปะผม
ไม่บอกตัวเองบอกตัวเอง
เกิดมันอยู่ตรงจุดเกิด สวยสวย
แปะ
ท่อท่อสีชมพูอ่ะพี่เห็นป่ะท่อใหญ่ๆสีชมพูอ่ะมันอยู่ตรงนั้น
ใช่มันอยู่ตรงกลางแบบเลย
ระเบิดระเบิดอยู่นู่น
ใครวะ
ระเบิดอยู่ฝั่งตรงข้ามเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงนั่นไงเลโก้สีแดง
ดูดูดูผมนี่โดนแปะ
เอ้าไอ้เหี้ย
ว้า
ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่ปีเตอร์เมื่อวานพี่ปีเตอร์ตายห่าเลยอ่ะ เล่นยังไงตาย
ระเบิดอยู่ไหนระเบิดอยู่ไหนตรงนั้นระเบิดอยู่ไหน
ระเบิดอยู่ไหน
อะไรเหรอ
เออ
ไม่เห็นผมไม่เห็นระเบิดเลยนี่ไงอีกหนึ่งวินี่ไงมันจะสุ่มไง
เหี้ยลงกู
เพราะว่าเมื่อกี้เขาตายแล้วอ้าว นึกว่าพี่ปีเตอร์ตาย
ยังยังโดนแปะ
โอ้ระเบิดลูกมัน
เฮ้ยระเบิดอยู่ข้างซ้ายผม
ที่ไหนอะ
สร้าง
ไออยู่ตรงไอตรงแท่งสีน้ำเงินอ่ะพี่
ซ้ายมือแล้วกูกูอยู่ไหนนะซ้ายมือ
ซ้ายมือ
เขาเขาวิ่ง
นั่นไงนั่นไง
เขาวิ่งไล่อยู่ไงเขาวิ่งไล่อยู่
นี่ก่อนนี่ก่อน ไกลๆไว้ก่อน
ไปก่อนแล้วกู
ไปไปไกลๆก่อนไปไกลๆก่อน
ถ่ายมาถ่ายมาอพยพอพยพหนีน้ำท่วม
เก่งเขาเก่งเขา
อพยพอพยพ
หนีน้ำท่วมเลย อพยพหนีน้ำท่วมมาฟรีมาฟรีมาฟรี
ไอ้เจ้านี่อย่าอยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้ระเบิดเยอะ
คนเยอะแล้ว
อยู่ตรงนี้
ใช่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 ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
ข้างหน้าเราข้างหน้าเราพี่โจพี่โจวิ่งวิ่ง
ผมวิ่งกี่รอที่แล้ววิ่งนี่
เหี้ยพี่เตะลง
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยระเบิดมา
มาข้างหลัง
หนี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 
ไอ้ขบไม่กดสตีน
หนีเด้อหนีเด้อ
ไอ้เชี่ยไอ้ขบไม่กดสตีนนะสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูเหี้ย แอบแล้วจังหวะนี้กูหายตัว หายตัว ฮ่าจะผลักกันสิอีหนู อีหนูผลักกู เอาคืนแล้วจังหวะนี้กูต้องเอาคืน ต้องผลักคืนกูไม่ยอม
เอาไอ้ตะขบระเบิดที่ตรงมึงอ่ะ
ใช่เหรอ
เออวิ่ง
เฮ้ยหนีเหี้ย
อะไรอ่ะ
ไม่เกิดตนาเลยสุด วิ่งวิ่ง
คือมันจะระเบิดจนกว่าคนจะหมดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอ้โหมันได้เท่าไหร่วะของรางวัล
ได้ได้หนึ่งหนึ่งถึงสองกล่อง
ไอ้เหี้ยน่ะโดน
มาแล้วแปะผม
ระเบิดข้างหลัง กูดูแหละไอ้เหี้ยกันระเบิดใกล้ๆเอา รถระเบิดให้มันตายดีกว่าวะ
ระเบิดอยู่ไหนอ่ะ
พี่อย่าอยู่ใกล้คนนะตอนเนี้ยเขาสุ่มระเบิดแล้วอ่ะ
อีหนู
ได้ระเบิดเหรอ
อีหนูมานี่อีหนู
ระเบิดระเบิดอยู่ที่ใครน่ะ
ระเบิดอยู่พี่ระเบิดอยู่ที่พี่น้อง
ไอ้หรอพี่อยู่ไหน
อีหนูอยู่พี่เราไปหาอีหนูอยู่พี่อยู่
พี่อยู่ไหน
เดี๋ยวผมช่วยพี่
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแปะช่วยเดี๋ยวผมไปแปะช่วย
หลังเขียวพี่หลังสีเขียวพี่
เขียวไหนเขียวไรเขียวไร
หลัง พี่ พี่
เขียวเลยวะ
กูไปบักอยู่กลางน้ำ
มาทางนี้พี่
เหลี่ยม
มาทางผมพี่มาทางผมพี่มาทางผม
เชียแล้วพี่ปีเตอร์สี่วิพี่ไม่ทันแล้ว
ปีเตอร์กู
เหี้ย
ปีเตอร์กู
โอ้โหมันวิ่งเร็วกันจังวะ
ระเบิดอยู่ข้างขวาเอ้ยข้างซ้ายพี่ข้างซ้ายข้างซ้าย
ซ้าย
พี่เดี๋ยวผมเอารางวัลกลับบ้านให้ ผมเอารางวัลกลับบ้าน
ก็ได้อยู่อยู่ข้างบนก็ได้ผมผมว่าอยู่ข้างบนดีนะพอเขาจะขึ้นมาเรากระโดดลงแค่นั้นแหละเป็นยังไงกันไงยังไงตรงกำแพงอ่ะพี่ปีเตอร์เห็นปะ หลังเราอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยใครวะนะ เฮ้ยมันมีตัวมาวิ่งเลยกู
พี่ตาคอช่วยด้วย
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้วไม่เป็นไร
ใครมาแปะผมวะไอ้เหี้ย
ระเบิดตอนนี้
เฮ้ยมานี่มานี่
หาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปแกล้งคนดีกว่าไปแกล้งคนคนที่ที่แบบโดนไล่ระเบิดไล่อ่ะเราไปแปะให้มันลุกอ่ะเออไปไปไป
จะได้ลดจำนวนจะได้ลดจำนวน
เออเออไปดิไปดิเราต้องเล่นให้สุดเหี้ย มามา
เอาดิเอาดิพี่เรา
มามามาไปหาระเบิด
จะโดนแปะเลยดีกว่า
เออไปหาระเบิด
หน้าเขาอ่ะ
ใช่ใช่เราไปแปะเขาอะให้มันล่มแล้วเราก็วิ่งหนีระเบิด
ไอ้นี่ใครอะโมเดจีบสาวเลย
จะโดนระเบิดอ่ะพี่ไปแปะเขาเลยนะไปแปะให้เขาลงแล้ว
มาแล้วระเบิดมาอยู่แถวนี้แน่นอนเลยคนเยอะอ่ะ
โอเคปะ
แปะเข้านั้น
คนคนเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
ระเบิดอยู่ที่ใครอ่ะ
ระเบิดระเบิดจะอยู่แถวเนี้ยแหละผมว่า เยอะ คนเยอะไง
ระเบิดอยู่ไหนอะ
เจน
โอ้ยเหี้ยมึงจะแปะกูได้ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนีเด้อหนีเด้อ
ระเบิดระเบิดระเบิด
หนีเด้อ
แปะแปะแปะไปเลยไปเลยไอ้เหี้ยโดน เฮ้ยมึงดูตัวขาวเลย
สวยสวย
ผมกรี๊ดอย่างดังอ่ะผมตกใจอ่ะ
พี่ถอยพี่สวย
เฮ้ยมึงดูเสื้อขาวอ่ะ
ว่าว่า
โดนแปะไอ้เหี้ยใครวะ
ระเบิดอยู่ไหนเนี่ย
อยู่โรงพยาบาล
มันจะข้ามกำแพงมามันจะข้ามกำแพงมา มันมาแล้วเอ้ยระเบิดแล้ว
มามา
สวยสวยสวย ระเบิดอยู่ที่ใคร
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตะขบอยากแกล้งกันดิ
อ่าได้
พี่จะแกล้งพี่เตอร์ทำไม
เดี๋ยวว่าจะมาหาพี่โรงพยาบาล
ระเบิดระเบิดอยู่ที่เดิมระเบิดอยู่ที่เดิมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แปะไปแปะไปแปะคนนู้นเฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ยอยู่ใครเนี่ยไปแปะคนนู้นไปแปะเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ตะขบตาย
ใครวะ
ช่วยพี่ตะขบเร็วช่วยพี่ตะขบเร็ว
เอ้ยใครวะ
พี่ตะขบ
เหี้ยเอ้ยกูกูกูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหลือสามนาทีเหี้ยกูเกือบตาย
โคตรดังเลย
เกือบตาย
พี่ปีเตอร์จะวิ่งเข้าไปหาเขาทำไม
ไม่ไม่ไม่จะไปแปะให้ล้มเฉยๆหาย
เอออยู่ในอันนี้ก็ยังดี
กูตาย
อุตส่าห์ไปช่วยอ่ะอุตส่าห์ไปช่วยอ่ะได้
ไม่ไม่เขาวิ่งไม่ทันพี่
ข้างหลังข้างหลังเฮ้ยสนุกข้างหลัง
กี่รอบอ่ะ
ไปไปไป
หลัง
ไปไปไปแกล้งไปแกล้งไปแกล้ง
น่าจะมันล้มแล้วมันล้มแล้วนี่ไงนี่ไงสองคนนี้พี่อะไร
อุ้ยเหี้ยเสียงระเบิดโคตรดังอะข้างในอะ
เราเราศัตรูเลยเราเอาศัตรูเลย ทุกคนเป็นศัตรูนอกจากสูตรม่วงนะโอเคปะแล้วก็ผมผมไม่ใช่ศัตรูพี่นะ
กลัวกลัวกลัวเหี้ยมันตื่นเต้นนะเว้ยระเบิดข้างหลังอะสุดเทาสุดเทา
เอ้ยพี่พี่พี่
เดี๋ยวไปแกล้งเดี๋ยวไปแกล้ง
ระวังมันเสี่ยงมันเสี่ยงพี่อ้าวพี่เขาวิ่งออกเลย
อย่าล้มล้มมีล้มมีล้ม
เฮ้ยไอ้ตายนะไอ้เสื้อขาวอ่ะไอ้เสื้อขาวอ่ะเสื้อขาวตาย
ตาย
มึงวิ่งเข้าไปเองอ่ะช่วยไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครถือระเบิดวะฝั่งเราอะ
เด็กกูถือระเบิด
แตะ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 
ยิงแต่อยู่กูเชื่อก็
สาวสาวพี่ถือระเบิดเหรออยู่ไหนพี่อยู่ไหนวะ
ฝั่งฝั่งฝั่งข้างหลังข้างหลังข้างหลังแท่นสีชมพู
ชิบหายแล้ว
อยู่ใครวะน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโดนไอ้เป็ดแล้วไอ้อยู่ที่เป็ดแล้วไม่น่าทันบอกเขาวิ่งวิ่งวิ่งเลยบอกเขาวิ่ง
ออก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 
อย่าหยุดบอกเขาอย่าหยุดบอกเขา
อย่าหยุดอย่าหยุด
อย่าหยุดอย่าหยุด
ตายเหี้ย
เฮ้ยไปเล่นวิ่งหนีวิ่ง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 ผลักแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
ออกเลย
วิ่งวิ่งผลักแล้ว
เราไปทีมอย่างเงี้ยผมว่าเราชนะแน่
หลังโกบมันวิ่งหนีแล้ว
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
เอ้ย
มาแล้วข้างหลัง
โอ้มันอยู่ตรงหน้า
แล้วเดี๋ยวมันจะมีคนเป็นสองคนนะ
เราก็ไม่เคยเล่น
ใช่ถ้าถ้าไมเดนถ้าหมดระเบิดวิ่งมาหาไมเดนอะไมเดนกด E รัวๆเลยอะใส่เขาอะเขาจะลงกดรัวๆเลย
กูกดอยู่ก็คนนั้นอะเราโยนไม่ให้คนเปล่าเบบี้ชักอะ
พวกมึงตีกันเสร็จยังเนี่ย
อะไรตีกันอะไรพี่
โวยวายเสร็จยัง
ยังยังเหลืออีกสามสิบเจ็ดคนอ่ะ
บอสสวัสดีครับพี่ฮันสวัสดีพี่
บอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปรอกับปีเตอร์ครับที่นู่นครับ
พี่ตะขบล็อกล็อกไว้เลยพี่ล็อกล็อกคนนี้ไว้เลยเดี๋ยวเราได้ระเบิดเราโยนใส่เขา
อย่า ล้มล้ม
อะไรนะ
มีล้มมีล้ม
ส่งให้เลยไหมพี่
เสียงเสียงแบบถอดใจ
เออถอดใจ
ใครใครว่างใครใครว่างตามเพื่อนให้หน่อยนะในเนี่ยดีซี
พี่พี่พี่ตรงกลางพี่ตรงกลางเห็นปะพี่ตะขบตรงกลางพี่
ลุงคำตรงคำตัน
ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งได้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 เดี๋ยวดูตัววิ่งไล่อะโดนวิ่งไล่นะไปดูไปดูไปดู
เฮ้ยพี่สองคนพี่ไม่ต้องไปพี่ถอยถอยพี่พี่ตะขบถอยเลย
ไอ้เหี้ยววิ่งมา
สองคน
ตายเหี้ย
สวยเฮ้ยพี่พี่โจ
เห็นแล้วอยู่เด็กกู
พี่โจ
แตะแตะแตะ
เจอก่อนเดี๋ยวเจอก่อนเดี๋ยวแตะ
หัวทองพี่ไปไปดักหัวทองดักหน้าหัวทอง
ไปไปไปดักมาดัก
ดักไปดักไปดัก
ปีเตอร์เดี๋ยวตามพวกลุงโฟลุงคำตันให้หน่อยนะ
พี่ไม่น่าทัน
ในวิทย์อะในเอ้ยในในเนี่ย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวพี่จะต่อมอแป๊บนึงแล้วก็เข้าใหม่มันมันเกมมันบั๊ก
โอ้โห
ร้อย
กูเราอยู่สามคนมากูเล่นเต็มที่แล้วมา
พี่พี่หน้าเราหน้าเรา
ไอ้เมื่อกี้ผมช่วยพี่สนุกไงไอ้พี่ตะขบไง
โดนแปะ
เสียสละเหมือนแบบเป็นพระเอกเสียสละใช่ไหมพี่ตะขบ
กูโดนไล่กูโดนไล่
กด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะแปะเสื้อฟ้าให้เอ้ย
เราพี่อะไรไหลแต่กูตกใจ
ไอ้เหี้ย
โอ้ตกใจข้างนอกด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์หูแทบแตกไอ้เหี้ย
ตายไปดิเหี้ยเอ้ยระเบิดอยู่กู
วะ
พี่พี่ตะขบเอาไว้
นี่นี่ตะขบนี่นี่นี่หน้าหน้า
ไม่เอา
เสียงดังไอ้สัตว์
พี่ตามมาเข้ามาแป๊บนึง
เจอกันสนุก
ช่วยผมด้วย
วิ่ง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 
พี่แบกคอยหน่อย
ลาก่อน
พี่แบกคอยหน่อยพี่แบกคอยหน่อย
ลาก่อนลาก่อน
พี่ตะขบนิสัยไม่ดีพี่ตะขบอ่ะดูดิโอ้
ลาก่อนเฮ้ยตายคู่ตายคู่
ผมไม่ตายหนึ่งวิสุด
หลังหลังหลังล้มล้มหนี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 
กูฆ่าน้องสาวตัวเองกูฆ่าน้องสาวตัวเอง
เดี๋ยวแม่งฮาเว้ยระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวสิบวิสิบวิ
เฮ้ยพี่โจพี่โจ
โอ้โหที่นั่นมันสกัดกัดนี่สกัดนี่สวย
เอาไปคืนเอาไปแดกคืน
เอาไปแดก
ตายไปดิมึงอะ
สนุกมันด่าสนุกมันด่า
ด่าว่า
ด่าไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเล่นกูแม่งทีมแม่งด่าเฉย
เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเขาเขาเล่นแบบใช้สมองไง
เออ
เออ
ด่ากูเฉย
ปล่อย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 
เฮ้ยพี่
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าสุดเท้าสุดเท้า
แต่สกัดเขาสกัดเขา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เอาพี่ไม่เอาเราถอยดีกว่าเราจะโดนเล็งเอง
ไอ้ตะไอ้ตะขบหลัง
ไม่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วพี่ เขาเขาโยนใส่ไม่ทันหรอก
อุ้ยตาย